ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะในช่อง Super B TV เนาะ ก็มาเล่นกันนะครับในเกม Plants vs Zombies นะผมก็ได้เข้ามาตั้งค่าแล้วนะเป็นช่อง Super B TV นะครับชื่อช่องผมเองแหละเออ ก็เป็นชื่อของตัวเองเนาะเป็นอันนี้คือเป็นเกมที่แบบว่า นานแล้วนะที่ผมไม่ได้เล่นคือจำความได้ก็คือเด็กๆนู้นเลยอ่ะมาก็มาเริ่มกันเลยนะครับโอ้ยคิดถึงว่ะ <laughs> กี่ปีแล้ววะเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิมไหมเนาะ PopCap Games Present ทุกอย่างเหมือนเดิมไหม ภาพไม่เต็มจอว่ะเดี๋ยวต้องไป ปรับแต่งเอาเองละใน CapCut Super B TV House อ๋อในบ้านกูแล้วเนี่ย <laughs> อ่าอันนี้สวนของกูนี่เองมา ให้เล่นยังไงอ๋อมันสอนเล่นอยู่นี่หว่าอ่ะโอเค โอ้ยคิดถึง โอ้ยคิดถึงมากคุณผู้ชมบอกเลย <laughs> อะดรีนาลีนพุ่งสูบฉีดมาก มามันจะสอนเล่นก่อนใช่ไหมอันนี้ อ่ะผีมาหรือยัง ซอมบี้มาหรือยังอ่ะมันให้ปลูกก็ปลูกนะ มีดวงอาทิตย์พ่วงล่วงลงมาให้ด้วยฟรีๆ มันจะมีดอกทานตะวันใช่ไหมที่เป็น จุดกำเนิดดวงอาทิตย์ให้เราเอามาซื้อของซึ่งผมก็จะเรียกว่าเป็นตังแล้วกันเนาะเงินบาทเลย เนี่ยมีเจ็ดสิบห้าบาทแล้วอ่ะมาอีกดวงนึงละน่าได้หนึ่งร้อยแล้วอ่ะปลูกลงไปเลย โอ้ยคิดถึงคิดถึง <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นรอคอยอัพโหลดให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะเออมา มาอีกหนึ่งดวงไปเลย มีห้าสิบบาทแล้ว ผีมาซ้อนกันสองตัวเลยว่ะ อ่ะ เจ็ดสิบห้าละ ยังอ่านี่ไงดวงอาทิตย์ ได้แล้วดอกทานตะวันไข่ดวงอาทิตย์มูลค่าห้าสิบบาท โอเค next level โอเคมาลุยเลย อ๋อ ก็ผีแนวเดิมใช่ไหม อ๋อเพิ่มมาอีกสองแถวโอเค อ๋อสอนให้ปลูกอันนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะปลูกเลย เอาเลยอ่ะภาพไม่ค่อยชัดนะ ขนาดเกมบน Steam นะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่ะก็ไม่เป็นไร เล่นแก้คิดถึงเฉยๆครับราคาถูกๆด้วย ร้อยเจ็ดสิบบาทเอง ราคาเต็มแล้วเนี่ยไม่ใช่โปรอะไรเลย มา อ่าปลูกอ่ะให้ปลูกก็ปลูกผีจะมาหรือยัง ผีมายังครับ อย่าเพิ่งมานะมึง เก็บอ่าเก็บไป ปลูก ปลูกอยู่ไหมปลูกเอ้ย ผีผีได้ยินเสียง นี่อ๋อถ้าผีมามันจะมีแถบตรงนี้ใช่ไหมโอเค หรือความจำนิดนึงอ่ะปลูกตรงนี้เก็บ เก็บไปเลย เจ็ดสิบห้าบาทละ เก็บ อ่า ปลูกไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าผีมันจะมาแถวไหนอะตอนเนี้ย <laughs> อ๋อ แถวข้างล่างอะ โอเค ใส่ไป ปลูกดวงอาทิตย์ก่อน อ่ะ อ่า เก็บ อ่า ซ้อนกันมาเลย พร้อมกันพอดี ตายดิมึง ซอมบี้ อ่ะ ปลูกไปก่อน อ่ะ อ่า ผีกลับมาข้างบน ทันปะวะ ทันปะวะ อ๋อ ทันนะครับ อ่ะ เก็บ เก็บไปซะ ดวงอาทิตย์นะพอละ เอาสองแถวข้างหลังพอ เก็บ เก็บไปเลย เก็บ อ่ะ อ๋อ มา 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 เริ่มมาแล้วว่ะ อ่ะ เอาใส่แถวกลางก่อนละกัน เก็บ อ่า เนี่ย ถ้ามันเต็ม มันมีกี่แถวอะห้าแถวใช่ไหม สาม สี่ ห้า เออ ห้าแถว มันจะโหดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผี อ่ะ เก็บ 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 อ๋อ มันจะมีเส้นชัยอยู่ตรงผีนี่เอง โอเค อ่ะ เอ๊ะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนเด็กๆ ผมจำได้ว่ามันจะมีสองธงหรือสามธงซ้อนกันด้วยมั้ย ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันเอา ผมก็จะดูไปด้วย หรือความจำครับ อันนี้เป็นการซื้อไถ่บาปนะครับ เล่นไถ่บาปเพราะว่าสมัยก่อนเล่นเถื่อนไง <laughs> อันนี้ก็คือมาแก้มือจริงๆ ด้วยความคิดถึงและความรักที่มีให้กับเกมนี้ อ่า จอมันไม่เต็มนะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปตัดนะครับ แล้วก็ใส่ background ข้างหลังเอา อะ อะไรวะเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ มันคืออะไรเนี่ย เชอร์รี่หรือแอปเปิลวะ เอ่อ อ๋อ ระเบิดเชอร์รี่ เชอร์รี่ระเบิด โอเค เลเวลต่อไปเลย ด่านต่อไป โอ้โห มีผีกลวยด้วยวะ มีกลวยใส่หัว ผีเริ่มโหดขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะ ปลูกทานตะวันก่อนเลย เดี๋ยวไม่มีตังค์ ฮะ จนสัสๆดู ไม่มีสักบาท อ่า ยี่สิบห้าบาทละ ใครออกมาเร็ว มาอีกเร็ว ดวงอาทิตย์ อ่า มา ปลูก อ่า ใครออกมาพอดีขอบคุณมาก ดีมาก เก็บ หน้าผีมาแล้ววะ โอ้โห ทันปะเนี่ย ไอ้เชี่ย ดวงอาทิตย์ เดี๋ยว อ่ะ ปลูกกัน ปลูกกัน อ่ะ เก็บ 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 เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งเข้ามาเส้นชัยนะไอ้สัตว์ ซอมบี้ เก็บ ขออีกดวงหนึ่ง อีกดวง ปลูก เย้ ปลูกไปเลย แถวนี้แหละ จะเอาต้นทานตะวันสักสองแถว เก็บ เก็บ อ่ะ ปลูกก่อนเลย อัพตัง ฟาร์มเงิน อ่ะ เก็บ เก็บ อีกดวงหนึ่ง ขออีกดวงหนึ่ง ผีมาแล้ว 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 ดวงนี้ โอเค เก็บ อ่ะ ปลูกไป เร็วๆ คลายดวงอาทิตย์ออกมาเร็ว ทานตะวัน มาปลูกเลย เร็วๆเก็บ เก็บนี่ โอ้ผีมาแถวกลางแล้วว่ะ ต้องปลูกแถวกลางก่อนละอ่ะ ปลูกอ่าดวงอาทิตย์ อ่ะทานตะวันเต็มแล้วครับอ่ะ ทีนี้ก็มาเล่นไอตัวเขียวละผมไม่รู้จักชื่ออะไรเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้แต่แต่ละพืชนี่มันชื่ออะไรกันบ้างอะผมไม่รู้เลย มันก็จะบอกทีละด่านละมั้ง อ่ะปลูกอันนี้ไปก่อนละกัน เก็บ เกมสมัยเด็กโอ้โหตำนานมากเกมนี้ตั้งแต่ปีอะไรวะเมื่อกี้ลืมดูสองพันเจ็ดหรือสองพันเก้าวะลืมว่ะ อ๋อผีโหดมาแถวนั้นใช่ไหมใจเย็น เรียงแถวก่อน เก็บนี่เก็บอ่าเก็บปลูกให้เต็ม แต่ใจเย็นๆเออหมวกหลุดแล้ววะ <laughs> หมวกหลุดแล้วหมวกมันหลุดแล้ว เฮ้ย เอ่ออ่าเก็บเก็บเก็บนี่ โอ้ยคิดถึงบรรยากาศนี้วะเหมือนผมได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลย อ่ะแถวนี้ จริงๆนะคุณผู้ชม <laughs> ตั้งแต่สมัยเด็กๆน่ะ สมัยอ้อๆเงี้ยเออ จำไม่ได้แล้วว่าว่ากี่ปีมาแล้วนะ ตั้งแต่เกมมันออกใหม่ๆนู้นละมั้ง อ่ะเก็บเก็บเก็บ สายชิวได้เลยนะเนี่ยเกมนี้ โอ้ดนตรีอะไรอย่างงี้ดนตรีเปลี่ยนไปอ่ะปลูกแถวนี้ไปซะ อ๋อขยงผีอ๋อถือธงนี่ไงอ๋อโอเคมีธงเดียวเอาดิ มาเลยครับเฮ้ อ่ะปลูกแถวนี้ผีมันอืดหน่อยมีหัวกรวยด้วยหัวกรวยนะไม่ใช่หัวอย่างอื่นนะครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว YouTube แบนอ่ะอะไรอะไรวะเนี่ยอ๋อไอตัวบล็อกจำได้ มันมีสองไซส์เนาะไอตัวนี้อันนี้คือตัวเล็กเนาะตัวเล็กกับตัวใหญ่ เอ่อวอลนัทเหรออ่ะโอเคตัวบล็อกนั่นเองนะครับ ผีก็แนวเดิมอยู่โอ้โห มาแล้วครับเต็มแถวแล้ว ปลูกพืชมาให้แล้วอ่ะปลูกกันเลย เร็ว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  เร็วเร็ว ออกมาใครมาแล้วดวงอาทิตย์เร็ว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 ใครมาใครมาโอเคขอบใจมากนี่มาแล้ว ใช้เมาส์วาดเป็นหัวใจให้กับคุณผู้ชมที่กดเข้ามานี่เออหัวใจไม่สวยเลยเอาไงเนี่ยเฮ้ยปลูกกันปลูกกันโอ้โหมาแล้วผีมาแล้วนี่วาดหัวใจนี่ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์กดเข้ามาชม <laughs> ผีมาผีมาปลูกก่อนเลยเอาแถวเดียวพอดวงอาทิตย์ อ่าโอเค ดวงอาทิตย์มา มาเลยพี่มาเลยมาเลย แต่ละ part ผมก็จะขอทำสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ โอเคมันก็จะเป็นเวลาที่พอดีเลยนะครับ จะไม่สั้นไม่ยาวเกินไป เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันใจเย็นใจเย็น อ่า เฮ้ยเออแล้วใจเย็นทำไรเราเอ้ยก็ผีมันเดินมาอยู่ไม่เห็นตาลายครับ เออ เก็บเก็บ เดี๋ยวรอผีมันจะมาแถวไหนอีกเนาะ รอดักผีไว้เลย อ่าแถวนี้ใช่ไหมปลูกอ่าโอเคเก็บเก็บ เกมนี้สมัยตอนเด็กๆผมไม่ได้เล่นคนเดียวผมเล่นกับเพื่อนครับเป็นคอมบ้านเพื่อนด้วยตอนนั้นสมัยนั้นผมยังไม่มีคอมไง เออ เก็บไปอ๋อผีกรวยมาตรงนี้พอดีดีมาก จะได้ตายตั้งแต่ต้นเลยเริ่มยิงตั้งแต่ต้น เอาอันนี้ก่อนละกันอะ พอมันอึด ลูกเดียวเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่ เก็บอ่า ร้อยอ่ะเอามาเลยปลูกอ่ะ เอ๊ะ จริงๆแล้วผม ไปที่จริงผมก็ลืมเกมนี้ไปแล้วแหละแต่ว่า ผมไปเล่นโทรศัพท์ไงเออเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็เจอเกมนี้เออมันก็เลยเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจังงี้ พอกดเข้าไปดูอ้าวไอ้เชี่ยเกมสมัยเด็กของกูเออก็เลยมาค้นหาใน Steam ไอ้เชี่ยในโทรศัพท์คือแบบเล่นฟรีเว้ยใน App Store ใน App Store อ่ะเออ Play Store ก็มีนะ เล่นฟรีแต่ว่าพอมาใน Steam ไอ้เชี่ย ร้อยเจ็ดสิบบาท หาเอ้ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นแก้คิดถึงไถ่บาปด้วยเคยเล่นเถื่อนมาก่อนอ่ะไป ผีมีธงเดียวโอเค เก็บเก็บ อ่ะเร็ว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 มาเลยพี่อ่ะปลูกให้ให้เต็มนะสองแถวละเอาอยู่นะเอาอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่องนี่ผีหัวกรวยกรวยร่วงไปจากอ๋อกรวยมันผุด้วยว่ะ ค่อยๆพังเงี้ยอ๋อโอเค นะมีผีกรวยอีกไหมเอาตัวนี้ก่อนละกันมันเข้ามาใกล้ละ นะ ดนตรีที่คุ้นเคย น่าคิดถึงจังเลยอ่ะ อ่ะผีกรวยผีกรวยจะมาไหน ผีกรวยขอดูหน่อยผีกรวย มาไหนวะอ๋อแถวนี้พอดีโอ้โหอันนี้อ่ะใส่ไปเลย อ่าโอเคเอ้ยขอลองใช้นี่สิ โอ้โหระเบิดงี้เลยไม่เกรียมเป็นเท่าฐานโอ้โหโคตรแรงอ่ะ แล้วอันนี้ล่ะเอาปลูกตรงนี้อ่ะมันจะเป็นอะไร อ๋อคือมันเอาจะมากินแล้วมันจะยืนค้างใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยพลั่ว เอ้ยได้พลั่วว่ะเอามาทำอะไรวะลืม เอามาทำอะไร พลั่วโอเค shovel โอเคเฮ้ยอะไรวะ อะไร ฮะ คลิก เพื่อต่อไป โอเคอ่ะคลิกรัวๆเลยแล้วกันอ๋อ เราไม่ให้ขุดเหรอ โอ้ยใช่ว่ะอ๋อไม่ให้ขุด อ๋อสมมติว่าเราจะถอนออกใช่ไหมก็ใช้พวกขุดโอเคเฮ้ยอะไรวะทำไมเป็นเส้นแดงๆอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยคิดถึงด่านกิ้งด่านกิ้งของโปรดของโปรดจำได้ตอนเด็กๆเล่นบ่อยเลย โอ้ยคิดถึงว่าไอ้เหี้ยโอ้ยซึ้งใจ อ่ะไป ด่านสนุกเลยอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ มันสุ่มออกมาให้เองโอ๊ยเก็บไว้เก็บไว้ใช่ไหมอ๋อโอเคมันคลิกคืนได้นะครับจำได้ตอนเด็กๆอ่ะไป แตกโอ้โหหัวหลุดเลย อ่ะ ผีมีธงเดียวโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะตัวนี้ก่อนละกัน ใกล้ๆมือ ไป โอ้โหโอ้โหขอลองอันนี้ดิจะเป็นยังไง โอ้ยระเบิด <laughs> เฮ้ยโหดโหด ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ไปเลยโกรยผีโกรยมาเยอะแล้ววะ ไหวปะเนี่ยกู จะสู้ไหวไหมเนี่ยตอนหลังๆยิ่งผีโหดอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะโอ้ยอันนี้เก็บไว้ มาออกโอ้ยระเบิดไว้โอ้ต้องต้องยอมใช้แล้วล่ะงั้นอ่ะ โอ้ยผีโกยมาสองอ่ะใช้ไปเลยโอ้ยอันนี้เก็บไว้เก็บไว้อย่าพึ่ง อ่าไปเข้ามาใกล้ทำไม โอ้โหอันนี้ยัดกลางนี่ได้ไหมยัดเข้าร่องกลางตายสามหมดไหมโอ้โหตายหมด โหดโหดโหดเออเกมดี เออนี่นะเฮ้ยระเบิดหมดไอ้เชี่ยลืมสะสม แย่แล้วกู อ่ะอันไหนผีผีโกรยมาตรงนี้เห็นหัวนิดนึง อ่ะปลูกมั่วๆเลยแล้วกัน ไป ไปไปเอ้ยแตก แตกโอ้โหมันทำกิ้งขึ้นบนดิจะได้โดนพวกด้วยเออนั่นแหละ เนี่ย <laughs> จำดนตรีได้ <laughs> จำได้แค่นั้นแหละ <laughs> โดนตีหัวค่ะเออโกรยหลุดเรียบร้อยตาย ขึ้นโอ้ยไม่ขึ้นไป อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาเอ้ยอะไรวะ มันคืออะไรเอ่ยหัวมันเหรอ ทำไมมีเสาอากาศสีแดงปักอยู่กลางหัวด้วย <laughs> อะไรเนี่ยโทมาโทไม อ๋อผมจำได้ละฝังดินแล้วมันจะระเบิด โอเค เอ่อเอ้ยผีอะไรวะเนี่ย อ๋อผีกระโดดผีกระโดดเฮ้ยคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆเลยละกันแต่ว่าก็ไม่เกินนั้น สิบห้าถึงยี่สิบนาทีอ่ะเดี๋ยวจบด่านนี้ผมก็จะตัด part นะ โอเค ไป ลุยกันเลย น่าจะเกินสิบห้านาทีแล้วมั้งเนี่ย อ่ะปลูกไปก่อน อันนี้ถูกนะไอ้ที่มันฝังดินแล้วระเบิดเนี่ย ยี่สิบห้าบาทเองอ่ะปลูกปลูกเอาดวงอาทิตย์ก่อน อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้นะผี ในนี้ไม่มีสมองให้กินหรอก ออกไปซะ ปลูกก่อนปลูกก่อน เอ้ยปลูกอันนี้ขอดูขอดูเนี่ยฝังดินเอ้าแล้วมันฝังดินอย่างนั้นวะ แล้วมันจะระเบิดยังไงอะ ฮะ มึงจะระเบิดยังไง ผีเดินชนเหรอ แล้วระเบิดเหรอ จำไม่ได้ว่ะ <laughs> เอาละกู อุ้ยโผล่ขึ้นมาแล้วนอน อุ้ยหน้าตาน่ารัก โผล่ขึ้นมา อ๋อ ผีผีจะเดินชนระเบิดปะวะ ขอดูหน่อยเถอะ ดูนะ ดูมัน ผมจำไม่ได้จริงนะเนี่ย ระเบิดไหม ระเบิดไหม โอ้เฮ้ยปลด achievement อะไรอะสปูเด้าอะไรวะ อะไรอะมี achievement ด้วย โอ้ ดีดีดีระบบเกม แต่ถ้าภาคสองภาคสองกับภาคสามผมว่าน่าจะเต็มจอนะ กับภาพน่าจะชัดกว่านี้ แต่น่าว่ากันเกมมันเก่าครับ มันตั้งกี่สิบปีมาแล้วอะ เก็บตังค์เก็บตังค์ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้ว อ่ะ ปลูก อ่ะ เอ่อ ในในโทรศัพท์มันมีให้เล่นแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันไหมนะ แล้วมันจะเต็มจอไหมนะ ผมไม่ได้เล่นไม่ได้ลองเลย เล่นฟรีด้วย คุณผู้ชมถ้าไม่มีคอมก็ไปโหลดเล่นกันได้เลย เออไปโหลดเล่นกันได้เลย พูดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> เออมั่วๆเล่นพันกันไปเรื่อยอะไปเรื่อยอะน่ะเห็นไหม เฮ้ย มาอะไรวะ ผีกระโดดแล้วให้กูทำไงอะ อันนี้ได้ไหม บึ้ม เออ โอเค มาอีกแล้ววะไอ้เชี่ยทำไงวะ เอาอันนี้ดักได้ไหมมึงจะแดกไหมเนี่ย มึงช่วยหยุดกระด้างกินทีเถอะ ผีอะเอาอันนี้ปลูกไป มึงไอ้เชี่ยกระโดดข้ามไอ้เวนเอ้ย เก็บเก็บเก็บมา ตัวยิงนี่แหละมีประโยชน์สุดตอนนี้ แขนขาดแล้วว่ะ แขนขาด อืมตายเรียบร้อย คอกุดเลยมึง เก็บ เร็วๆดวงอาทิตย์ แล้วนอนหน้าตาหน้าตาเขาก็น่ารักอยู่นะ <laughs> โคตรจะคลาสสิกเลย อ่ะปลูกปลูกไปเลยก่อนละกันอ่ะโอ้ยผีผีไอ้เชี่ยมาทางนี้อ่ะ ปลูกไปให้มันกระโดดข้าม อย่างน้อยมันก็จะเดินช้าลง เมื่อกี้เห็นละ อ่ะ อ๋อมาพอดีขอบคุณมากนี่ปลูกไปเลย ตังมีแค่ยี่สิบห้าบาทว่ามีเสียงกระโดดได้ <laughs> โคตรคลาสสิกเลยเกม จะจบได้แล้ว พอผมตัด part ปุ๊บผมก็จะเล่นต่อเลยนะ เดี๋ยวผมไว้มาลงให้ดูนะครับ เก็บ เก็บ อ่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เจ็ดสิบห้าบาท ดวงละยี่สิบห้าวะ อ่ะ โอ้โห มาละอะไรมึง ไอตัวนี้โหด อ่ะ เอาลงช่องนี้เลย เก็บ เก็บ ร้อยหนึ่ง ต่อย <laughs> เสียงกระโดด มันดีดสายอะไรสักอย่างอะเสียง เพื่อมาเป็น sound effect sound effect เก็บ อ่ะ โอ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวน้ำแข็ง จำได้แล้ว จำได้แล้ว รื้อฟื้นความทรงจำจริงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะขอตัด part ก่อนนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อ แล้วก็ไว้มาลงให้ดูนะครับ บ๊ายบาย เล่นต่อเลยแหละ เออ